ชีพ เกริ่นไว้แล้วว่าจะปรุงชีพ แต่พูดโน่นพูดนี่เพลินไปจนหมดหน้ากระดาษ ก็ไม่ได้ชี้ลงไปว่าชีพที่จะปรุงนั้นคืออะไรแน่ ถ้าจะเหมาเอาว่ารู้กันทุกคนแล้วก็ได้ แต่ก็ไม่ค่อยดี เพราะความคิดที่ว่ารู้แล้วเป็นอันตรายได้ง่าย คำว่าชีพ ชีวิต ชีวะ เหล่านี้เป็นคำพวกเดียวกัน เดิมมาจากอินเดีย คือเป็นภาษาบาลี แต่เข้ามาอยู่กับคนไทยนานนักหนาแล้ว เวลานี้มีศักดิ์เป็นกรม เรียกว่ากรมอาชีวศึกษา เพราะฉะนั้น คำเหล่านี้เราเหมาเอาเป็นคำไทยเลยก็ได้ คงไม่มีใครว่าอะไร เรื่องสับๆแสงๆเอาเป็นว่าไม่พูด เพราะพูดมากแล้วยุ่งทุกที ลัดเข้าหาธรรมะเลยดีกว่า คำว่าชีพก็ดี ชีวิตก็ดี แปลกันว่าความเป็นอยู่ แต่นี่ก็แปลกันอย่างหุ้มเปลือกหุ้มกระพี้ ถ้าลอกเปลือกออกเสียก็เหลือเพียงว่าเป็นอยู่ หรือถ้าจะถากเอากระพี้ออกเสียด้วย คำว่าชีวิตก็เท่ากับคำว่าเป็นเท่านั้น ตรงกันข้ามกับคำว่าตาย ส่วนคำตามท้ายที่ว่าอยู่หรือไป เป็นคำบอกอาการของคนเป็นและของคนตาย คือถ้าพูดถึงคนที่ยังเป็น ก็ใช้คำว่าเป็นอยู่ หมายความว่า คนเรายังเป็นก็ยังอยู่ด้วยกันได้ เวลาพูดถึงคนตาย เราพูดว่าตายไป หมายความว่า คนเรานี้ถ้าใครตายแล้วต้องไปอยู่ไม่ได้ รักกันแทบใจขาดก็ต้องไป ไม่มีใครเขาให้อยู่ จะไปวัดไหนหรือป่าไหน คอยดูเขาก็แล้วกัน รวมความว่าชีพหรือชีวิต ก็ได้แก่ความเป็นอยู่ ตรงกันข้ามกับตายไป ตลอดเวลาที่เรายังเป็นอยู่ คือยังหายใจได้ ยังกินได้ ยังเที่ยวได้ หรือยังเขียนบทความนี้ได้ ยังอ่านบทความนี้ได้ ก็เป็นอันว่ายังมีชีพ หรือยังมีชีวิตอยู่ ชีวิตเป็นยอดใจสุดใจของคนทุกคน สิ่งใดมีความหมายเกี่ยวกับการได้หรือการเสียชีวิต สิ่งนั้นย่อมกลายเป็นปัญหาใหญ่ยิ่งสำหรับคนทุกคน ในเรื่องการช่วยกัน การช่วยให้เขาได้รอดชีวิต เป็นยอดของการช่วย ในทางทำลาย การฆ่าเขาให้ตายเป็นยอดของความร้ายกาจ ในทางลงโทษ โทษประหารชีวิตเป็นโทษหนักที่สุด ในทางเสียสละ ผู้ที่เสียสละชีวิตก็เป็นยอดของนักเสียสละ เท่านี้พอจะเห็นแล้วว่าชีวิตเป็นที่รักและหวงแหนของคนทุกคน ในเชิงการพูด ถ้าจะพูดให้ใครเขาสงสาร เวลาไปทำอะไรมา ก็ต้องอ้างเอาชีวิตมาเป็นเครื่องยืนยัน เช่นว่า เหนื่อยเกือบตาย หิวเกือบตาย เจ็บเกือบตาย คือเอาอาการที่จะเสียชีวิตมายืนยันอย่างนี้ เป็นยอดสุดของการพูดให้คนอื่นเขาสงสาร ในทางพูดให้เขารักก็เหมือนกัน เช่น หนุ่มๆจะอ้อนวอนขอความรักจากสาวๆ ก็ต้องพยายามใช้คำที่มีความหมายให้เกี่ยวกับเป็นๆตายๆไว้เสมอ เช่นว่า รักเธอปานชีวิต เธอเป็นยอดชีวิตของฉัน ถ้าไม่ได้น้องก็ขอให้พี่ตายเสียดีกว่า ขาดพี่เสียแล้ว หนูไม่อยากมีชีวิตอยู่ในโลก และคำอื่นๆในทำนองเดียวกันนี้ ลงได้ว่าถึงอย่างนี้แล้วเรียกว่าสุดยอด เพราะเขาได้เอาชีวิตออกมาเป็นประกันคำพูด เมื่อยังไม่เห็นใจก็จนใจ คำอื่นๆก็เบากว่านี้ ไม่ถึงขั้นชีวิต เช่นว่า แก้วตาของพี่ ทูลหัวของน้อง คำเหล่านี้เบากว่ามาก เพียงเอาอวัยวะบางส่วนออกมาเป็นประกันเท่านั้น คำสอนทางศาสนา ทุกศาสนาเท่าที่ได้พบ ต่างก็มีบัญญัติไว้คุ้มครองชีวิตด้วยกันทั้งนั้น แคบบ้างกว้างบ้าง ตามน้ำใจของผู้เป็นศาสดา ศาสนาคริสต์ห้ามฆ่าไว้ในพระบัญญัติ10ประการ ศาสนาอิสลามพรรณนาไว้ในหัวข้อปฏิบัติทั้ง5 ลัทธิต่างๆอย่างเช่นลัทธิชัยนะ ก็ห้ามไว้ในหมวดศีล เป็นศีลข้อต้นทีเดียว ทั้งศีล6ศีล12 ฝ่ายพระพุทธศาสนายิ่งจะเห็นได้ชัดว่า พระพุทธเจ้าได้ทรงเล็งเห็นความสำคัญของชีวิต และให้ความคุ้มครองแก่ชีวิตอย่างกว้างขวางยิ่งกว่าทุกศาสนา พระองค์ได้ทรงยกเอาการห้ามฆ่าชีวิตเป็นศีลข้อต้นที่สุดของศีลทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นศีลคฤหัสถ์ศีลชี ศีลสามเณร และศีลพระ ในการแสดงข้อบาป10ประการที่เรียกว่าอกุศลกรรมบท การทำลายชีวิตก็เป็นบาปข้อต้นใน10ข้อนั้น และฝ่ายกุศลกรรมบท คือทางทำดี ข้อต้นที่สุดก็คือเว้นจากการทำลายชีวิต ในพรอันประเสริฐของมนุษย์4อย่าง ซึ่งเรียกว่าจตุรพิธพร อายุก็เป็นข้อแรกแห่งพรทั้ง4นั้น อายุก็คือชีวิตนั่นเอง รวมความว่าชีวิตหรือชีพ เป็นทรัพย์ที่เหนือกว่าทรัพย์ เป็นสมบัติที่เหนือกว่าสมบัติ ความอยากทั้งสิ้นของคนรวมลงที่อยากมีชีวิต ความกลัวทั้งสิ้นก็รวมลงที่กลัวจะเสียชีวิต งานของมนุษย์ทั้งบนบกทั้งในน้ำทั้งบนฟ้า ว่ากันให้เบ็ดเสร็จแล้ว ก็รวมลงที่ว่าเพื่อรักษาชีวิตไว้ และแม้ที่ท่านกำลังอ่านข้อความนี้อยู่ในขณะนี้ ก็เพื่อสิ่งเดียวกับที่กล่าวแล้วนั่นแหละ ความรักชีวิต ความหวงแหนชีวิต ไม่มีอะไรผิดแปลกระหว่างคนโง่ที่สุดกับคนฉลาดที่สุด ต่างกันนิดเดียวตรงที่ว่า คนโง่ทำความชั่วเพื่อรักษาชีวิต ส่วนคนฉลาดถนอมชีวิตด้วยการทำความดี ดังนั้น ชีพของเขาจึงเศร้าหมองและผ่องใสเหมือนกัน